สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elephant Kingdom Surin ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะ ไปมอบดอกไม้ให้น้องเพชรนะคะ แล้วก็จะไป Happy Birthday น้องเพชรพันล้านด้วยนะคะแม่ๆก็ไม่ได้ลืมนะคะ แต่ไม่มีเวลาพอมาวันนี้นะคะ ก็เป็นงานวันเกิดของน้องเพชรพันล้านด้วยก็เลยว่า จะไป Happy Birthday น้องเพชรพันล้านด้วยนะคะ ฟังเปิดไมค์ให้หน่อยได้ยินเสียงไหมคอมเมนต์หาหน่อย สวัสดีนะคะ ทุกท่านสวัสดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแว้นมอไซค์ ไปหาน้องเพชรพันล้านนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ
มาบ่ายโมงค่ะ
สวัสดีทุกท่าน นะคะ
ที่กัน
คิดขึ้นแล้ว ดังอยู่ชัดๆ ขอบคุณค่ะ คุณแล้วแต่อ้อม <laughs> ก็แบกไปนะคะ จะไปหาน้องเพชรพันล้าน ให้คุณแม่นะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีรับนักเรียนนะคะ รับนักเรียนจากโรงเรียนประโคนชัย ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ เฟิร์นก็จะเดินทางไปอบรมที่กทมนะคะ ก็เลยว่าถือโอกาสดีนะคะถือโอกาสดีไป Happy Birthday น้องเพชรด้วยนะคะ สายโย แม่แม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ก็อาจจะเสียงดัง Happy Birthday น้องเพชรกันจ้า โอ้เต็มบ้านเลย แม่แม่เพชรเต็มบ้านเลย แม่แม่เพชรเต็มบ้านเลยค่ะ เข้าไปเลย นี่จอดตรงร่ม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน ที่เข้ามานะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เอาดอกไม้มาให้เพชร
ครับขอบพระคุณมากครับผมหัวหน้าครับสวัสดีครับผม
ท่านได้เปิดกับกล้องหลังอยู่
ครับ
บ่ได้ลืม แต่บ่มีเวลา
ครับ
เพราะว่าวันนี้
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับหัวหน้า
รับนักเรียนต่ออีกนะคะ เดี๋ยวให้มอบให้เพชรเลยเนาะ
ครับผม
เอาเพชรออกมาเลยป่ะแป๊บนึง
ไปอยู่ด้านนู้นก็ได้เนาะ
เพราะว่ามันมีสายสะพายด้วยนะ ข้างใน
ไหนไหนไม่เก่งมานี้ด้วยไหนพี่นัท
นี่ไงได้ดอกไม้ตกแต่งด้วย งาน
ไปเลย เสื้อหนูยังไม่ได้โอนให้
นั่นไง พี่ค้างไว้อยู่ เออ
เดี๋ยวค่อยเอามาให้หนูก็ได้
ใช่ นะคะ ก็มา Happy Birthday ให้น้องเพชรด้วยนะคะ มาข้างนอกก็ได้ ท่านใดที่เข้ามาแล้วพูดคุยได้นะคะ
เขาเอาที่นอนให้ช้าง
<laughs> เอาที่นอนให้ช้าง
ช้างติดแกรม
<laughs> จริงไหมนี่
เอามาที่นอนมีแต่ของเพชร
หรอหนูคิดว่าเอามาแบบเป็นของรางวัล
คนก็นอนดินนอนอะไรกัน
หนูคิดว่าเอามาให้แบบเป็นของรางวัลงานวันเกิดเพชร
ให้ ของรางวัลสองนะ
เออเดินมาไหม
กินไม่ได้นี่เลย มานี่มาเร็วมานี่มา
พ่อใหญ่ต้อยจักปีนะปีนี้ 3บอก3หรือ4
โอ้มีสายสะพายด้วย
ใช่ มีสายสะพายด้วย บ่ได้ลืมนะ แต่บ่มีเวลา <laughs> เออค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็มอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกๆท่านที่ชมอยู่นะคะ ก็ นี่ไง เอาพาดเลย เออ นั่นแหละ ได้หมดแหละ เออ ถึง ก็มีดอกไม้นะคะ ก็ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นกระดาษจากมูลช้างนะคะ
พอดีเลยจะได้ดอกไม้เป็น ถือเป็นร่วมมันเกิดเลย
ใช่ใช่
อ่ะเพชรรับก่อนเร็ว
เพ
รับก่อนสูงก่อนเร็วสูงขึ้น
ชร เย้ให้แล้วนะคะ
สวยๆเร็ว
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ4 ขวบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
4 ขวบตัวเท่านี้
ดอกไม้เยอะเลยนะครับผม
เท่านี้แหละ
หรือให้ถือหมดไหม
แม่สตาร์ไปแล้ว
ถือหมดได้ไหม
ได้หมดแล้วแต่พ่อต้อยเลย แล้วแต่สะดวก
ถือให้ก่อน
เป็นดอกไม้จากกระดาษมูลช้างที่เรามีอยู่แล้ว
เป๊จะถ่ายรูปไหมกล้องมาถ่ายยืนกับเพชรในช่วงนี้ก่อน
Happy Birthday น้องเพชรพันล้านด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก่อน
อุ้ย
โป่งแตก
เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นเด็กดี เป็นเด็กน่ารักของ
แม่จอยถ่ายรูปไหมแม่
แม่ FC ทุกๆคนด้วยนะคะ
แม่นิดจะถ่ายรูปกับเพชรไหมอย่างนี้
อุ้ยเพชรไม่ได้อยากกินหญ้า
ถือดอกไม้แม่นิดจะ
ไม่ได้อยากกินหญ้า
นี่
มงไม่ลงจะงงมากเลย
พวกหนูตั้งใจทำมากเลยนะทำเป็นงาน handmade นะ
ครับ
เป็นงานทำมือเลยค่ะ ไม่ได้แบบให้สั่งใครทำ
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
เก็บภาพหน่อยพี่นุ่น
เดี๋ยวชูสวยๆลูก
แม่เพชรเป็นคนรับเองนะคะ
เพชรอ่ะสูงๆขึ้น สวยก่อน
สวยหนึ่งสองเอ๊ะ เป็นไรอ่ะ
ติดพ่อเลย
อ่ะติดพ่อเอาพ่อด้วยเหรอ
ได้อยู่เขาหาของกิน
หนึ่งสอง
เพชรให้ชูงวงหน่อยเร็วสวยไหมลูกสวยก่อนสวยก่อนถึงนี้ก็โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นะคะ
ในเป้มีกล้องไหมล่ะได้ถ่ายตัวเองไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูส่งให้ก็ได้
ขอบคุณนะครับ
Happy Birthday นะคะ นี่ได้ดอกไม้พร้อมเห็น
ครับผมพอดีแหละได้มาแต่งเจอ
จริงๆเอาไว้ทำเป็นช่อดอกไม้ก็สวยนะ
อ๋อ ครับ
ตอนแรกว่าจะเอามาให้เมื่อวานแต่เมื่อวาน <laughs>
ถอดออกได้ตลกถอดนะนั่นไหนนะ
เก็บไว้ สวยมากเลยดอกไม้ขอบพระคุณนะคะ
สวยมากครับ เดี๋ยวให้ผมก็ได้
ผมใส่เองก็ได้บ่
ใส่ยังไงได้ก็ใส่ไง ลอง
มา Happy Birthday น้องเพชรก็ได้นะคะวันนี้
ขอบคุณแม่ทุกท่านด้วยครับผมนะขอบคุณครับผม
นะคะ
ครับ
ไปไหนแล้วนั่นไปไหนแล้วนั่น ฮะ เพชรไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเก็บไว้นี้ก่อนก็แล้วกันขอบคุณหัวหน้ามากครับขอบคุณโครงการด้วยนะครับที่ให้น้องเพชรมาใส่ก็
ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โครงการของเราก็สุขสบายดีครับผมน่ารักมากกับ บุคลากรทุกคนเลยน่ารักมากครับจริงๆครับผมนะทำงานกับทำงาน
เมื่อเช้าเห็นอยู่ว่าไปเส้นประกำบ่
เนาะ ครับผมบุคลากรมีแต่ดีเยี่ยมหมดเลยผม ถ้ามี10เกิน100 จริงๆครับผมจริงๆเนาะ
<laughs> ย่องแห้งเขานั่น <laughs>
จริง ครับมีแต่คนน่ารักเลยก็อัธยาศัยดีเลย
เนาะ ย่องค่ะ
ครับ เพชรก็ส่วนมากก็จะอาศัยออกงานแทนพี่การก็แล้วกันครับช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีอะไรหัวหน้าก็บอกได้ครับผมยินดีรับใช้ทุกอย่าง
ได้ค่ะ
ครับผม งานอะไรก็ช่างถ้าผมว่างผมจะไปให้ตลอดนะครับ
นี่ไงใกล้ถึงแล้ววันช้างไทยเนี่ย
ให้แต่บอกให้แต่บอก ครับให้แต่บอกให้แต่บอก
วันช้างไทยนี่
ก็ยินดีครับผม
นะคะ ผู้บ่าว4 ขวบ
ครับ
ตัวแค่นี้
แค่นี้เอง ดู
เอ๊ะคือยกขา
นะเขาเคยนวดขาให้ชอบนวด
มักบ่
ชอบนวด
มีเด็กค่ายคิดถึงด้วยแหละ คิดถึงน้องเพชรมากด้วยค่ะวะคิดถึงน้องเพชรจะไปหาน้องเพชรค่ะวะ
ครับ
เด็กค่ายมือที่เขาค่ายมือนั่นไหม
ครับผม
เขา ขึ้นหอดเพชร
ยก มันจะยกขาเลยบ่อยไทยเยอะพอละ
ทำไมให้พ่อดูอะไรฮะ
ไปนวด นวด นวดคือให้นวด
โอ้
ถู
อ้วนหลายบ่
นวดนวด เขาเคยเป็ดแขนกับขาเคยนวดให้เขา
อ๋อ
อันนี้อีกอ่ะ อู้มันบอกคือเด้อนี่ให้แต่บอลนวดให้ได้พอแล้ว
คือใส่พอคักแท้ละ ฮะ
ใส่อีกอย่าง
คือใส่พอคักแท้
เดี๋ยวได้ขับเองก็ได้มันอันนี้
อยู่ห่างอยู่ก็มาพูดคุยมา Happy Birthday น้องเพชรได้นะคะ ก็มาก่อนงานเขาเลยนะคะ <laughs> มาก่อนงานเขาเลย มอบให้แล้วนะคะ ทุกท่านที่สนับสนุนนะคะ น้องเพชรพันล้าน คือโยนจังสั่นล่ะ คือโยนจังสั่นล่ะ นี่เป็นไดเป็นได นี่ โยนใส่ดอกไม้เลยบาทนี่ นะคะ นี่ก็พี่มาริซ้อนนะคะ ก็ได้เข้าโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในโครงการนะคะกับพี่ก้านกล้วยนะคะ บ้านนี้ก็จะเป็นช้างที่อยู่ในโครงการจำนวน2เชือกนะคะ ก็จะเป็น พังมาริซ้อนแล้วก็ พายก้านกล้วยนะคะ แล้วก็น้องเพชรก็ มาอยู่ในพื้นที่นะคะ ขออนุญาตใช้พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครมานั่งด้วยนะ อะไรเนี่ย ขอบพระคุณ จากใจแทนครอบครัวเพชรพันล้านนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าใครมานั่งด้วย นะ โดนขาหลัง ค่อยๆเขี่ยตัวเก้าอี้ <laughs> เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยได้มาหาเพชรสักเท่าไหร่เลยนะคะ เพชรฝึกโยน จากพี่การกล้วยใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นการเลียนแบบนะคะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ขอให้เพชรพันล้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บ แม่ค่ายอยู่กับพ่อต้อยไปนานๆจนโตเป็นหนุ่มใหญ่ Happy Birthday นะครับ Happy Birthday เช่นกันนะคะ น้องเพชร ปีนี้ก็4 ขวบแล้วนะคะกำลังตะมุตะมิเลย นะคะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วยนะคะ ช่องแอปแดงของเราก็ <laughs> นานๆนะคะ มาไลฟ์ทีนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ พิษสีบอหรอคนใหญ่ต่อย <laughs> พิษสีบอ <laughs> บ่ได้ดอก เวลางาน เวลางาน นี่ เดี๋ยวดูเพชรไปก่อนนะคะ สักพักนะคะ นี่ ม่วนบ่ นี่ เออคักบอบาทนี่ บอ บ่หยอกบ่หยอกบ่หยอก หยอกซื่อๆดอก
นายอย่าไปเล่นฝุ่นไหมลูก
โยนใส่ดอกไม้เบิดและล่ะ ให้เพชรตัวแค่นี้พออย่าให้โตเลย <laughs> ให้เพชรตัวแค่นี้บอก งานเริ่มจากโมง
3 โมงครับ
บ่าย 3
ครับผม
รับนักท่องเที่ยวพอดีเลย <laughs> เอ้ย งานติดแห้ง เดี๋ยวดูเพจไปก่อนนะคะ แม่ๆท่านใดอยาก Happy Birthday ก็ยินดีนะคะ ก็จะ
ในเข้าคอกไหมหรือเอาอย่างนี้เลยเนาะ
เอาแล้วแต่เลย
ไม่ดอก
ได้เสมอแล้วแต่
ถอยนิดนึง น่าจะไปดึงนู่นเลย ง่ายอยู่ดอกครับผมง่ายอยู่ เดี๋ยว คือตัว เออนี่ก็มาเป็นแบบนี้ เป็น
ได้เลยนะคะ วันนี้วันของเพชรนะคะ วันนี้วันของเพชรเลย แดดเริ่มแรงนะคะ วันนี้ เกือบ10 โมงเช้านะคะ แดดเริ่มแรงแล้ว หากันแห้งกับพีเพิ่น ก็ หนูอาจจะไลฟ์ไม่นานนะคะ เพราะว่าต้องติดภารกิจหลาย ๆ อย่างเลยนะคะแม่ค่ะ ก็อาจจะไลฟ์ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็ เดี๋ยว ก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝาก Happy Birthday น้องเพชรพันล้านด้วยนะคะ แล้วก็ วันก่อนเพชรออกงานกับเจ้า เพชรที่วัดป่าเจียงอีกนิดหนึ่งเจ้าเพชรจะสูงเท่าทัน อ๋อ แสงจันทร์ตัวสูสีกับน้อง แสงจันทร์อายุกี่ขวบคะ หนูก็ไม่รู้นะคะพี่ตุ๊กตา เพชรอ้วนตุลุนะคะ เด็กค่ายอาสาสมัครของหนูติดเพชรมากนะคะ พอดีเมื่อตอนเช้านะคะ ก็คือ พาเดินมาหาเพชรพันล้านที่บ้านเลยนะคะ เช้าของวันที่9นะคะ พาเดินมา แล้วก็แบบ ติดเพชรตก โดนเพชรตกไปแล้วนะคะ ชอบเพชรมากนะคะ ชอบเพชรน่ารัก เพราะว่าบริเวณที่ค่ายเยาวชนที่เราอยู่เนาะ กับ บ้านเพชรเนี่ยก็ไม่ไกลกันมากนะคะ สามารถเดินมาได้นั่นเองนะคะ เอ็นดูน้องเพชรเก่งมากค่ะ ใช่ค่ะ น่ารักด้วยนะคะ น้องเพชรเนี่ย นี่ก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ชมไลฟ์สดช่อง Elephant Kingdom Surin ของเราในครั้งนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะคะ นานๆมาทีนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่างานเราล้นมือจริงๆนะคะ ต้องขออภัยในส่วนตรงนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกๆท่าน นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ